ครับสำหรับ howto คลิปนี้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆได้ตรวจเช็ครถเบื้องต้นนะครับ สมมุติว่า สักเดือนหนึ่งหรือสองเดือนก็ได้นะครับวันหยุดอยู่บ้านว่างๆมีเวลาก็เปิดฝากระโปรงรถขึ้นมา หากรองอากาศนะครับว่าอยู่ตรงไหนซึ่งคันนี้นะครับก็อยู่ตรงนี้หม้อกรองอากาศหม้อกรองอากาศเนี่ยก็จะมีไส้กรองอยู่ข้างในนะครับปลดคลิปนะครับ ที่มีมีอยู่กี่ฝั่งก็ตามนะครับอาจจะมีสองตัวสามตัวอ่าตัวนี้มีสองตัวนะครับ เท่านั้นนะครับแล้วก็หยิบกรองอากาศขึ้นมาครับนี่เป็นสภาพของไส้กรองอากาศนะครับก็อันนี้ยังสะอาดอยู่นะครับ สังเกตได้ก็ยังขาวอยู่นะครับลมจะเข้าจากทางนี้เวลาดูดอากาศมานะครับ ส่วนด้านหลังนี่คือด้านใน ก็จะดูดำๆนะครับ ถ้ามันสกปรกเนี่ยอยู่กับบ้านไม่มีอุปกรณ์ไม่มีเครื่องเป่าลมเราก็ ใช้วิธีเคาะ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 เอากับพื้นนะครับเนี่ยอย่างนี้ เคาะสิ่งสกปรกเอานะครับอ่าก็เคาะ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 เดี๋ยว พวกฝุ่นผงอะไรพวกนี้ที่มันติดอยู่ที่ไส้กรองเนี่ยมันก็จะหลุดออกมานะครับจะเห็นกองเต็มพื้นเลยนะครับก็ ใช้วิธีบ้านๆเอาแล้วกันถ้าเผื่อไม่มีที่ฉีดลมแรงๆนะครับ หรือไปตามอู่ไหนก็ได้ที่เขามีที่เป่าลมไปขอยืมที่เป่าลมเขา เปิดออกมา แล้วเป่า สิ่งสกปรกที่ติดอยู่ที่กรองเนี่ยออกนะครับวิธีเก่าเป่าก็อันนี้เวลาเราเป่าเราต้องเป่าจากด้านในออกด้านนอกนะครับอ่า ให้มันวิ่งสวนอย่างนี้อ่านะครับ ให้ฝุ่นให้สิ่งสกปรกออกไปด้านนอกนะครับเพราะว่าถ้าเราเป่า ตามทิศทางของการดูดอากาศเข้าไปเนี่ยมันก็จะไปฝังอยู่ข้างในเหมือนเดิมนะครับอันนั้น ไม่ทางทำนะครับ เราใส่กลับที่เดิมครับเราก็จะได้ เครื่องยนต์ที่สมบูรณ์ เพิ่มมากขึ้นเหมือนออกแบบป้ายแดงเลยนะครับ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรานะครับขอบคุณครับ